ครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ รายการ GamesShow Landy นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาสอนปรับไมค์ Windows 7 นะครับ อย่างแรกเลย เข้าไปที่เสียงเนี่ยรูปเสียงเนี่ยครับเนี่ยรูปเสียงคลิกขวาเข้าไปที่อันเนี้ยเข้าตามผมเลย คนไม่ทันคนไม่ทันโทษทีครับผมพูดเร็วไปหน่อย เข้าไปอันนี้นะครับ อันนี้นะคลิก เดี๋ยวมันคลิกเดี๋ยวกดพับพลาตีอะ ถ้าคุณต้องการให้ได้ยินเสียงคุณคุณก็ติ๊กแล้วก็กดโอเคแต่ผมไม่นะครับ ถ้าอยากให้แล้วก็มาอันที่3นะครับ ถ้าอยากให้เสียงดังก็ปรับเป็น100แต่อันนี้ผมแนะนำให้เป็น10นะครับ ถ้า20เสียงเนี่ยมันจะเข้ามาเยอะมากเลยครับ แล้วก็ถ้าปรับสุดก็จะมีเสียงแบบเหมือนไมค์ช็อตมั้งครับ หรือว่า ไม่รู้ครับ อธิบายไม่ถูก ไม่เชื่อก็ลองดูเลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็น10นะครับ ก็กดโอเค โอเค แล้วก็ลองพูดเอาเองครับ ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ